สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับภาพที่พี่ถินหลับกะทิเพิ่งตื่นและเลียให้พี่กะทิ อย่าถามว่าทำไมเราขำเราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่ามันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน คือกะทิอะหลับมาก่อนแล้วประมาณสามชั่วโมงนะอันนี้คือเพิ่งตื่น แล้วพี่ถินอะคือเพิ่งนอนแล้วทุกคนดู หลับสนิทแล้วดูกะทิกัดเลียให้พี่ถิน ก็ไม่สงสัยทำไมพี่ถินถึงมีแผลที่หัว โอ้ยขำลูก ดูดูสายตาอันมุ่งมั่นของกะทิที่เลียให้พี่ถิน สายตามุ่งมั่นมากแบบพี่เดี๋ยวหนูเลียให้พี่พี่ถิน ก็ถึงว่าทำไมกระถินตัวหอมหอมกะทิเลียให้นี่เอง หอมเหรอ เลียแบบแทบจะกลืนกลืนพี่เข้าไปอะเนาะ หิวใช่ไหมเนี่ยกะทิตื่นมาแล้วหิวใช่ไหม ดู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  พี่ถินตื่นแล้วล่าสุด พี่ถินบอกเจ็บปวด น่าจะเลียขนาดนี้เนาะ ดู นี่หรือกินว่าทำไมกระถินเปียกไปหมดแล้วทุกคนดูกระถินเปียกหมดแล้วค่ะ เอ็นดูแล้ว ดูตั้งใจเลียมาก ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นความตั้งใจของกะทิได้นะคะทุกคน แทบจะกลืนกินพี่ถินเข้าไป เรียบร้อยดูพี่ถินเปียก ดูพี่ถินเปียก กะทิพี่ถินจะจะขิดไหมนะหนูเลียขนาดนั้นอ่ะ โอ้พี่ถินเจ็บ พี่ถินนอนหายใจ เอ็นดูพี่ถินอีกนะ ดูสายตาแล้วดูหน้าพี่ถิน ที่เลียเบาๆลูกพี่เจ็บไหมอ่ะ พี่ถินเกรง นั่นเลียหรือกินนะลูกดูพี่ถินหัวเปียกหมดแล้ว เอ้าเลียให้ตัวเองซะแล้ว ฟินฟินพี่ถินบอกฟิน พอแล้วมั้ง โอเคค่ะทุกคนกะทิเลียเสร็จแล้วหรือเปล่า ยังยังเลียไม่เสร็จ ดูแค่พี่ดูพี่ถินเก่งอ่ะ เลียให้ตัวเองแล้วที่บอกเลียให้พี่แล้วเลียให้ตัวเองบ้าง เอาภาพตัด เลียอยู่ภาพตัดค่ะทุกคนหลับปุ้ย ก็คือ จบแล้วค่ะคลิปนี้สำหรับคลิปแมว แต่งหน้าให้พี่ถินเนาะจะใช้คำว่าแต่งตัวก็ไม่ได้เนาะ ค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบายกะทิครับเมียว จบจริงๆแล้วค่ะ